มาดูเรื่องนี้ครับบอกก่อนว่าห้ามลอกเลียนแบบ ห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ค่ะ
นี่เป็นความสามารถเฉพาะบุคคล
อืม
อืม
คิดว่าคอคนเราเนี่ยคอเราเนี่ยที่มีเหนียงเนี่ย
อืมอืมอืม
<laughs> อุ้ยมี
คิดว่าคอคนเราเนี่ยแข็งแรงได้ขนาดไหน
อืม
อ๋อ
แข็งแรงมากๆ
ค่ะ
แต่ ต้องเฉพาะบุคคลจริงๆนะฮะแข็งแรงขนาดไหนคุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ฮะ
โอ
เป็นไง
เฮ้ย
้ย
แข็งแรงไหม
แข็งแรง
หายใจยังไงอะ
โอ้โห
แต่ว่า โอ้โห
จะหายใจยังไงเนี่ย
คือเราต้องติดต่อไปเพื่อถ่ายกันแบบสดๆถ่ายกันแบบจะ
โอ้โห ค่ะ
ไม่ให้เห็นว่ามีตัดต่อไม่ให้เห็นว่ามีเอฟเฟกต์
อืม
เนี่ยฮะเอาให้เห็นจริงๆเรียวๆเลยครับกำลังของลำคอของนายสุวัฒน์รักษาจิตวัย 44 ปีแล้วนะครับชาวอำเภอสิเกาจังหวัดตรังว่าแข็งแรงแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับคานไม้นี้สูงจากพื้นดินใน2 เมตรส่วนถัง2ถังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บรรจุทรายอยู่
ครับ
ถังละ10 โล2ถังเท่ากับ20 โล
อืม
อยู่ซ้ายและขวา
โอ้โห
อืม
แล้วก็เอาคอพาดกับคานยกถัง20 โลได้อย่างสบายๆโอ้โห
อืม
แข็งแรงจริงๆฮะ
อืม
โอ้
คุณสุวัฒน์บอกว่าค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถนี้เมื่อ12 ปีที่แล้วครับเริ่มจากตอนต้นเนี่ยบอกอยากออกกำลังกาย
ค่ะ
เพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าเดิมนะเป็นคนสู้ผอมมาตั้งแต่เกิด
อืม
ปรากฏว่าออกกำลังกายฝึกไปฝึกมา ไม่รู้ว่าแข็งแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
โอ้โหใช่ต้องถามคำนี้
มันก็เลยทำได้ขนาดนี้
แข็งแรงเกินไป
เออ
คือมัน
หรือเปล่า
พอพัฒนาทักษะไป
โอ้โห
เออ
เรื่อยๆมันทำได้เองฮะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังโชว์ skill ท่าอื่นๆให้กับทีมข่าวดูอีกนะ
มีอีกเหรอ
ยังไม่พอแค่เอาคอพาดคานมันยังไม่พอ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เออ
เอาขาเกี่ยวนี
โอ้โห
่
ขาเดียวด้วยอ่ะ
โอ้โห
ขาเดียวและเกี่ยวอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ห้อยหัวลงมาโอ้โห
ผมว่าข้อต่อของพี่แข็งแรงครับไม่ใช่แค่คออย่างเดียวแล้วทุกข้อต่อเลยมั้งเนี่ย
ทุกส่วนในร่างกาย
เออ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับอ้าวก็ชื่นชมในความแข็งแรงแต่ก็อยากให้ระมัดระวังหน่อยและที่สำคัญฝากเตือนคุณผู้ชมนะฮะอย่าคิดทำตามเด็ดขาด
ครับ
ค่ะอย่าทำอย่าทำโอ้โอ้
ถ้าจะฝึกว่ากันอีกเรื่องแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปทำแบบนี้นะฮะร่างกายคนเราไม่เหมือนกันทำไม่ได้ไม่แข็งแรงจริงทำไม่เอาปั่นจักรยานโอ้ยตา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 ย
อืมอืมอืม
โอ
โอ้โหจะแข็ง้แรงอะไรเบอร์นั้นนี่
โอ้โหเอ้า
44แล้วนะฮะ
อ่ะ
44แล้วเนี่ย
นี่ฮะ
สุดยอด